หน้าจอเรือนไมล์ Isuzu GXZ 360 ของคุณพี่ช่างวัน คุณพี่ช่างวันส่งมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งมาซ่อมด้วยอาการเรือนไมล์ไม่ติดเข็มใช้งานไม่ได้จ่ายแรงดันไฟบนโต๊ะซ่อมสรุปได้ว่าเรือนไมล์มีไฟติดแสงสว่างด้านซ้ายมือนิดเดียวที่เหลือ audio อะไรไม่ติดเข็มใช้งานไม่ได้ ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อม วัดแรงดันไฟที่เกจทุกเกจกระแสไฟมาปกติ มีไฟแสงสว่างที่หลอดไฟเกจปกติ ประกอบเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์และ adjust เข็มเสร็จเรียบร้อย จ่ายแรงดันไฟ เลขสะสมระยะทางติดปกติ เลขสะสมระยะทางยังอยู่คงเดิม test เข็มทุกเข็มโดยการปิดสวิตช์จ่ายแรงดันไฟ และดึงเข็มขึ้นด้านบนทั้งหมด จ่ายแรงดันไฟ เข็มกลับมาอยู่ตำแหน่งที่ adjust สรุปได้ว่าหน้าจอเรือนไมล์ใช้งานได้ปกติ ขอขอบคุณคุณพี่ช่างวันที่ไว้วางใจส่งหน้าจอเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันขอบคุณมากๆครับผม